นี่ค่ะพี่น้องนะคะมาพบกับสาวภูไทนะคะยายเตย นะคะมื้อนี้ยายเตยนะคะก็ได้มาเที่ยวสวนยาง น้องๆเพิ่นนะคะกำลังกรีดยาง มื้อนี้นะคะเพิ่นกรีดยางแล้วเพิ่นก็สิหยอดกรดนะคะยายเตยมาเที่ยวเบิ่งการหยอดน้ำกรด ของเพิ่นนะคะสวนนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะยางพารา อย่าง600เนาะพี่น้องเนาะ ต้นดำนะคะ600ต้นดำ มันก็จะสวนน้องเขาจะที่เสมอนะคะเดินง่ายหน่อยนะคะ นี่นะคะ ว่าที่ยูทูบเบอร์คนใหม่นะคะ นิคมนะคะไลฟ์สไตล์นะคะทำบอนไซนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งการหยอดกรดของน้องเพิ่นนะคะ การหยอดกรดที่ให้ได้น้ำหนักนะคะ ดีนะคะ หยอดน้ำกรดที่ให้น้ำหนักดีนะคะ นี่ไม่ใช่สวนยายเตื่อยนะคะ เป็นสวนอีกสวนหนึ่งนะคะ สวนน้องเขานะคะ สวน น้องคมนะคะ ที่เขากรีดยางรับจ้างอยู่นะคะ เบิ่งนะคะพี่น้อง น้องคมก็จะอยู่ทางคุณนะคะนิคมไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็คนเดินดินกรีดยางพาราก็มาด้วยนะคะ เนี่ยยายเตยกับสิมาเบิ่งน้องคนหยอดกรด เนี่ยเราก็จะไปสอบถามน้องเขาดูนะ ว่าการหยอดกรดให้แน่นนะคะทำไงนะคะ สวัสดีน้องคม
สวัสดีครับ
หยอดกรดให้ได้น้ำหนักดีทำไงอะน้องคม
กดใส่แล้วคน
อ้าว พูดเงี้ย เอา
ต้องคนให้ทั่วๆกัน
กดใส่ มุก5 บาท10 บาทพี่น้องเอาได้ค่ะเอาได้นะ
กดใส่
คนเยอะไหม ยางจะแน่นใช่ไหมมีฟองไหม
เนี่ยมีดเดียว
โอ้มีเดียวออกเยอะเลยนะเนี่ยฝีมือกรีดดูนะคะฝีมือ โอ้ฝีมือเยี่ยมพี่น้องนะคะอันนี้ยางหน้าหนาวนะคะ จะมีลาแป้งลงนะคะ นี่นะคะฝีมือเยี่ยมพี่น้อง ดูนะคะ การหยอดกรดนี่นะคะ น้องคมนะคะ จะเดินหนีกล้องติ๊กๆเนาะพี่น้องเนาะ
ตามต้นยาง
<laughs> นี่นะคะ เงี่ยงดูเงี่ยงดูหน่อย
เงี่ยงเงี่ยง <laughs> เงี่ยงรักษาเลย
<laughs> ไม่นะคะ มันจะข้นๆนะ น้ำกรดยี่ห้ออะไรนะไม่รู้นะคะ มันไม่ติดป้ายอยู่ในกระป๋องนะคะสมมาแล้วนะ น้ำเปรี้ยว
คุณนิว
<laughs> ดูนะคะ จับตัวแข็งเร็วนะคะ อันนี้เช้าแรกนะคะเช้าแรก เช้าแรกนะคะ เช้าเดียวอูออกเยอะมากเลยนะเนี่ย ใส่ปุ๋ยอะน้องคม น้ำยางข้นมากเลยนะคะ นู่น
เกี่ยวสัก4 วันต้นเหมือนกัน
นะคะโอ้ยเปอร์เซ็นต์พี่น้องนะคะ ยางดีบ่มีน้ำพี่น้อง ยางดีไม่มีน้ำนะคะ พอหยดกรดเข้านะคะแป๊บเดียวแข็งนะคะยางดีไม่มีน้ำสำหรับสวนนิคมไลฟ์สไตล์นะคะ อันที่เราทำให้ยางมันกลมกับ ยางเช้าเดียวขายนี่ อะไรน้ำหนักเดียวกันน้องคม อ๋อยางกลมเหรอ มันจะอมน้ำมึงไง มันหนักดีอ่ะ ไม่ขาดน้ำใช่ไหม ดูนี่เช้าแรกนะคะอู้ยางแก้วกี่ลิตรวะเนี่ย ฮะ
ถึง
ลิตรครึ่งเหรอ2หรือลิตรครึ่งน่ะ เนี่ยค่ะ เออลิตรครึ่งนะคะ 1.5 นี่กับภาพพี่น้องนะคะ มาเบิงสไตล์น้องคมนะคะ หยอดกรดนะคะทำยังไงให้ยางหนักยางแน่นนะขายดีนะคะ น้ำหนักไม่ลดนะ เวลาไปตั้งขายที่ร้านนะคะ ดูนะคะ คนเดินดินมาดใหญ่พี่น้องเดินอยู่ข้างโน้นนะคะ คือพามานะคะ แต่ไม่ยอมมาหากล้องเลยดู ดูนะคะ สไตล์ยายเตยคือเก่าพี่น้องนะคะพาเที่ยวสวนนะคะรอเอวไปเรื่อยพี่น้อง อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายเตยในเด้อพี่น้องนะคะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ อันนี้มื้อนี้ยายเตยกับพาเที่ยวในสวนนะคะเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ยายเตยขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีเด้อค่ะเด้อ
นี่สวนใส่ต้นนี้
ต้นก็สมบูรณ์นะพี่น้อง ต้นใสปิ้งเลยค่ะ ปุ๋ยนี่ไม่ต้องถามนะคะ เยอะมาก ฝีมือการกรีดนะคะ สุดยอด เบิ้งพี่น้องบ่มีบาดบ่มีแผลนะคะ น้องน้องคนนี้เขาเป็นคนเหนือนะพี่น้องนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนพื้นเพนะคะกรีดยางพารานะคะ สวยแวบนะคะ ทาแลกเกอร์ได้นะคะ ผิวเรียบเนียนนะคะ ไม่มีรอยด่างดำนะคะ ไม่ขึ้นฝ้า